สวัสดีครับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่นำทงนำทาคือเก่าแล้วครับ มีพี่น้องป้องไปบอกว่าอยากให้เว้าภาษาไทยแน่ว่าซั่น ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องมื้อนี้มายามทงยามทาครับเราก็มา พาพี่น้องมาเบิ่ง เข้าที่เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามที่พี่น้องครับ นี่เขาที่ เฮ็ดเบิ่งอยู่ในคลิปนะพี่น้องอยากเบิ่งคลิปก็ เบิ่งตามลิงก์ข้างบนเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง โอ้เขางามอยู่เด้พี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเห็นนี่ อันนี้มันเป็นเขาอีเตียเลยพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยมันเขามันงาม เบิ่งอย่างนี้มันก็จะเป็นสีเขียวๆดีเนาะ นะครับ เขียวอำทำเลยพี่น้อง นี่พี่น้องครับก็ต้องบอกว่าเขานี่มันหนาดีเลยพี่น้องหญ้ากับบ่ไหล นี่ครับอยากให้พี่น้องทางคนไทยเพิ่นได้เบิ่งได้เห็น นี่ครับ อากาศก็ดีพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้เห็นครับ ตอนนี้ก็เป็น นาแถวทง อยู่แถวอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ปีนี้มันฝนตกดีครับพี่น้องครับฝนตกดี พี่น้องทางภาคอื่นๆก็ดีน่าดี พอได้อยู่นะครับ นี่ครับโอ้พี่น้องครับนาแต่ละนาก็จะเขียว ขจี นะครับเขียวอำทำอยู่แหละพี่น้อง นี่ครับ เอาละครับพี่น้องเอาคลิปสั้นๆมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆให้มันเห็นมุม
เดี๋ยวจะมัดจังสั่น โอ้ยมัดกล้าไหม
นี่แหละพี่น้อง นี่ทางนี้เป็น ข้าวเจ้าข้าวเจ้าได้นานแล้ว ทางนี้ส่วนนี้ข้าวเจ้าได้พี่น้องพูดหอยพุ่นไกลๆพุ่น
ต่ออยู่เชียงหน้าน้ำยายมวนนั่นไหม
ครับ <laughs>
แม่นบ่ได้ตอกเก่ามันขาด
พี่น้องอันนี้เพิ่นก็มาลกก้าไปสามเลยพี่น้อง มันงามอยู่ครับแต่ว่าเพิ่น มาขอลกไปสาม นี่ครับ6 โมงแรงนี่ครับประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เป็นพื้นที่ของ ไฮนาสาโทแถวนี้แหละครับ นี่ครับพี่น้องเอา บรรยากาศดีๆเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ทางไกลทางไกลเขียวอำทำนะพี่น้อง นี่ครับเป็นโลกากะ ลกไป นะเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเพราะเพิ่นมาเพิ่นมีแล้ว <laughs> นี่ครับไว้
เมื่อยเมื่อย
นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ขึ้นทมขึ้นท่าก็เล่นน้ำตัวนี่อาบน้ำเขาเมียบ้านตัว
แม่ค้าจอยเบิ่ง
เอ๊ะแกเราขาวตัว
ค้าจอยหน่อย
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกก็ทำนี่แหละครับ